อ่า บี เอ็ม Series เจ็ด นะคะ หรือ เอส ศูนย์ สอง นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ
Orcalero, orcala, ballerina, ballerina, ballerina.
ไปแล้วหนึ่งคันนะจ๊ะ มาต่อกับ บี เอ็ม Series เจ็ด เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว จี สิบสอง นะคะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนโคมนะคะ หลังจากที่ทำระบบไฟต่างๆ กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ให้ดูเลยหลังจากที่เปลี่ยนคือสวยมากนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นตัว LCI เลยนะคะ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยคือเป็นตัวซีนอนนะคะ ตัว fitting กันชนต่างๆนะคะ ก็คือ DK เรา fitting ให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวชุดฝากระโปรงนะคะ คือเข้าทุกมุมนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่อยากเปลี่ยนโคมเป็น LCI อย่างเงี้ยสำรองคิว ติดต่อหาป่าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป่าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะ